รู้ไหมครับว่า ในปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนไม่ได้นึกถึงเลยอะว่าไอ้เจ้าโลกร้อน ภัยแล้งน้ำท่วมเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้แต่แม้เศรษฐกิจใหญ่ๆอย่างจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยจะชะลอตัวลงมาหลุด ห้าเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งล่าสุดโนมุระ ลด จี ดี พี เหลือ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ต่ำสุดในช่วงประมาณเกือบครึ่งศตวรรษของจีนละ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะเห็นน้ำท่วมกรุงเทพปริมณฑลกันเยอะเหลือเกินครับนะ รู้ไหมครับว่า ในปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนไม่ได้นึกถึงเลยอะว่าไอ้เจ้าโลกร้อน ภัยแล้งน้ำท่วมเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้แต่แม้เศรษฐกิจใหญ่ๆอย่างจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยจะชะลอตัวลงมาหลุด ห้าเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งล่าสุดโนมุระ ลด จี ดี พี เหลือ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ต่ำสุดในช่วงประมาณเกือบครึ่งศตวรรษของจีนละ เพราะฉะนั้นอย่างน้ำท่วมเมื่อวานที่เกิดขึ้นกรุงเทพปริมณฑลก็เหมือนกันนะและในอีกหลายจังหวัด พายุที่เกิดขึ้นในแถบเอเชียปีนี้น้ำเยอะจริงๆกับทุกภูมิภาคเกือบจะทุกประเทศที่อยู่ในแถบพวกนี้ จนกระทั่งตอนนี้มีการประเมินกันแล้วนะฮะ ว่าที่สุดเนี่ยภัยพิบัติทางธรรมชาติทุกรูปแบบเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดความเสียหายกับเศรษฐกิจโลกสูงถึงสองร้อยล้านล้านบาท หรือเชื่อ อันนี้มันเป็นงานวิจัยของศูนย์วิจัยการระบาดวิทยาแห่งภัยพิบัตินะครับซึ่งมีตัวย่อว่า ซี อาร์ ดี อี นะฮะศูนย์แห่งนี้เนี่ยอยู่ในกรุงบรัสเซลส์ของประเทศเบลเยียมเขาก็มีหน้าที่ในการที่จะวิเคราะห์เก็บสถิติแล้วก็ประเมินเกี่ยวกับเรื่องของภาวะระบาดวิทยาแห่งภัยพิบัติ คือหมายความว่าพอเวลามันเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ลมสึนามิแผ่นดินไหวเสร็จแล้วมันจะเกิดอะไรตามมาก็คือเกิดเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะนำไปสู่อะไรครับภาวะการระบาดที่เกิดขึ้น ปรากฏว่าศูนย์แห่งนี้เนี่ยครับได้มีการเก็บตัวเลขและก็ใส่สิ่งที่เรียกกันว่าเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิคหรือคณิตศาสตร์แล้วก็ไปพบอย่างนี้ครับว่า ภัยแล้งที่เลวร้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นพายุโหมกระหน่ำนะฮะมอนซูนฝนตกหนักสภาวะน้ำท่วมจะร้อยปีห้าสิบปีพันปีอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับซึ่งมันเกิดขึ้นกับประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ๆในโลกใบนี้เช่นเกิดกับอเมริกาเกิดกับจีนเกิดกับอินเดียอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้กระทบต่อมูลค่าทางเศรษฐกิจโลกทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับเสียหายถึงประมาณ ห้าจุดหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือที่คิดเป็นเงินไทยก็คือว่าไอ้เจ้าภัยพิบัติพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยแหละครับมันจะสร้างความเสียหายกับเศรษฐกิจโลกประมาณ สองร้อยหนึ่ง ล้านล้านบาท ภายในปี สองพันห้าสิบ ตอนนี้ สองพันยี่สิบสอง นั่นก็หมายความว่าอีก ยี่สิบแปด ปีข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจโลกจะเสียหาย สองร้อยหนึ่ง ล้านล้านบาทครับ ยี่สิบแปด ปีนะฮะ ก็คงอยู่ทันกันอยู่ โอ้โห เนี่ยรุนแรงมากๆ ศูนย์ ซี อาร์ ดี อี ในกรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมเนี่ยครับบอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทั่วโลกเจอกับภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดเจอกับอุทกภัยที่สาหัสที่สุดเจอกับปริมาณน้ำท่วมครั้งใหญ่มากๆจนกระทั่งในปีที่ผ่านมาก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเศรษฐกิจโลกเสียหายทั้งหมดเน็ตๆแล้วเนี่ยนะฮะ สองแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตลอดทั้งปี หกสิบสี่ เสียหายไปแล้วถึง แปดจุดศูนย์หก ล้านล้านบาท แปดจุดศูนย์หก ล้านล้านบาทภายในปีเดียวที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เลยแต่เราเป็นต้นเหตุแห่งปัญหาในการสร้าง คือภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับความเสียหายของเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยอะไรเนี่ยเขาแกะมาให้ดูเลยนะปีปีที่ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะอเมริกาเนี่ยครับเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนะฮะอาจจะได้รับความเสียหายทางเศรษฐกิจสูงถึง สามจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเฉพาะประเทศเดียวเพราะว่าเศรษฐกิจเขาใหญ่อันดับหนึ่งของโลกในแง่ของขนาดเนี่ยคือ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสอง ล้านล้านบาทภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรืออีก ยี่สิบแปด ปีข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาจะเสียหายขนาดนี้ ทีนี้มันเสียหายขนาดนี้ก็แสดงว่าอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ของสหรัฐเนี่ยนะครับจะชะลอตัวถึงปีละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในอีก ยี่สิบแปด ปีคือปีละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไล่ไปเลย เนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างนี้ จีนแผ่นดินใหญ่เขาก็คำนวณเหมือนกันนะครับบอกว่าจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งมีเศรษฐกิจใหญ่อันดับสองของโลกและเป็นเศรษฐกิจหนึ่งของเอเชียเนี่ยนะฮะจะได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติทางธรรมชาติทุกรูปแบบเนี่ยสะสมรวมกัน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า สี่สิบ ล้านล้านบาทภายในช่วงครึ่งปีของศตวรรษนี้โอ้โห และที่สำคัญต่อไปนี่นะครับ นอกเหนือเขาจะวิเคราะห์ทั้งภาพรวมโลกแล้วก็ประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ๆต้นๆของโลกเนี่ยนะฮะเขาจะบอกไปเลยครับว่ามันจะมีห้ากลุ่มธุรกิจสำคัญของโลกที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เสียหายรุนแรงด้วยนะครับได้แก่ภาคการผลิตและการกระจายสินค้าอันนี้จะได้รับความเสียหายมากที่สุดถึง สี่จุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านล้านบาท ภายในปี สองพันห้าสิบ นะครับถามว่าทำไม ภาคการผลิตและการกระจายสินค้ามันถึงเสียหายขนาดนี้ ผลิต กระจายสินค้าต้องอาศัยอะไรฮะ วัตถุดิบโรงงานและเส้นทางในการขนส่ง ภัยพิบัติทางธรรมชาตินั้นตัดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทั้งการขนส่งและแหล่งวัตถุดิบทั้งหมดที่เกิดขึ้นจึงทำให้เป็นกลุ่มธุรกิจที่ได้รับความเสียหายมากๆในช่วงจากนี้ไปอีก ยี่สิบแปด ปีข้างหน้านะครับถัดมาจะเป็นกลุ่มอะไรฮะกลุ่มสินค้าเกษตรจะได้รับความเสียหายถึง สามแสนสามหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า สิบเอ็ดจุดเก้าห้า ล้านล้านบาทภายในอีก ยี่สิบแปด ปีข้างหน้าแล้วก็จะตามมาด้วยธุรกิจค้าปลีกพลังงานแล้วก็สถาบันการเงินคือธนาคารนะครับดังนั้นเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยเศรษฐกิจประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้เกิดการชะลอตัวตกต่ำหรือถดถอยเนี่ยจากแค่เฉพาะเงินเฟ้อกับดอกเบี้ยอีกต่อไปแล้ว แต่มันจะมีปัจจัยที่เราทั่วโลกเนี่ยนะครับคือต้องยอมรับนะฮะ จุดไฟ เผาที่ป่าอเมซอนบราซิลเนี่ยมันก็ทำให้โลกร้อนในอีกซีกหนึ่งเหมือนกัน ถึงได้บอกครับว่าคือคนเป็นคนทำแต่จับมือใครดมไม่ได้เพราะโลกนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน งั้นจากนี้ไปในอีก ยี่สิบแปด ปีข้างหน้านี่นะครับคนที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์นักวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่ก็คุณจะต้องใส่ปัจจัยโลกร้อนและความเสียหายทางธรรมชาติที่ทำลายเศรษฐกิจโลกเข้าไปด้วย ซึ่งเป็นการคำนวณที่ยากมากนะครับเงินเฟ้อกับดอกเบี้ยนี่ยังพอแม่นๆกันอยู่ถูกไหมฮะเนี่ยเหมือนอย่างขณะนี้จีนกำลังเกิดหนึ่งในสี่ห้าปัจจัยลบของเศรษฐกิจจีนปีนี้ที่กลายเป็นเสือหมอบก็คือภัยพิบัติทางธรรมชาติในจีนก็คือภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดเกิดขึ้นแล้วในรอบกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วก็มีทั้งน้ำท่วม ฝนหลากอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวสารหนึ่งที่นำมาเล่าสู่ท่านผู้ชมท่านฟังในวันนี้กันนะครับ